เอาจริงดูดวงเป็นประจำมากๆมากๆถึงมากเลยค่ะ
ก็ดูเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนกับว่าคนรอบตัวครับเขาจะดูแล้วก็เราจะแบบนั่งฟังกับเขาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ดูกับเขาด้วยแต่ว่าส่วนตัวจะไม่เปิดเองฮะ
ส่วนตัวเป็นคนที่จะดูดวงก็แบบเพื่อนลากไปดูเฉยๆเลยไม่ค่อยได้เชื่อเรื่องอะไรแบบนั้น
ไม่ค่อยดูค่ะ
หนูดูบ่อยมาก
ก็จะดูเป็นรายปี
คือทุกครั้งที่เราฟุ้งซ่านอกหักรู้สึกไม่มั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่อะเราก็จะไปดูดวงคือพอมันมีคำถามปุ๊บว่ามันต้องการคำตอบประมาณ 90% อะที่มาดูดวงกับเราเป็นเรื่องความรักทั้งนั้นจังหวะไหนมีโอกาสมากที่สุดคะเดือนไหนหนูจะดวงดีเรื่องความรักบ้างคะแต่สุดท้ายถ้ามันเลิกมันก็ต้องเลิกอะอย่างพี่เป็นหมอดูเนี่ยทุกคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแก้ได้อย่างนี้ใช่ไหมแต่พี่เป็นหมอดูพี่ยังอกหักเลยอะหมอดูก็ไม่รอดถ้าใครสามารถรอดได้บอกหมอดูด้วยนะคะ
เขาน่าจะหาสิ่งที่เขาอยากฟังมากกว่าเขาไม่ได้หลอกตัวเองหรอกแต่เขาอยากฟังในสิ่งที่เขาอยากได้ยินมากกว่าค่ะ
เราคิดหาคำตอบเรื่องอะไรไม่ออกเราก็เลยเลือกที่ว่าไปถามหมอดูแล้วกันหมอดูน่าจะช่วยเราได้
พูดแล้วแบบหนูก็เชื่อรู้สึกมีกำลังใจค่ะ
รู้สึกว่าแบบมันเป็นการหลอกตัวเองหรือเปล่าแต่พอเราอะได้ลองแบบไปศึกษาศาสตร์นี้ดูจริงๆลองไปดูจริงๆเฮ้ยมันก็แม่นนะ
ก็คือเราไปดูดวงเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นจากหมอดูที่เขาปลอบเราแล้วก็บอกเราว่าเขาจะกลับมาหรือว่าเขารักเราอะเราจะรู้สึกว่าเราอยากเปิดไพ่จนกว่าไพ่จะดีอะเวลาไพ่มันขึ้นว่าไม่กลับมามันไม่กลับมาจริงๆนะแล้วทำยังไงเขาจะกลับมาคะเปิดเอาเปิดอ้าวแต่ไพ่ขึ้นว่าไม่กลับมาแล้วถ้าเราทำแบบนี้เขาจะคิดอะไรไหมคะเราจะแบบหาทุก angle ของคำถามเพื่อที่จะแบบดูมุมไหนมันจะมีคำตอบบ้างว่าแบบเขาจะกลับมาบ้างอะไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงอะก็ใช้วิจารณญาณส่วนในมุมที่เยียวยาจิตใจสำหรับคนที่เชื่อจริงๆอะนะอย่างเพื่อนเราเนี่ยมาดูดวงกับเราเพื่อที่จะรู้ว่าเราจะผ่านพ้นเวลาแบบนี้ไปได้ใช่ไหมและเมื่อไหร่ฉันตกงานอยู่อะตอนนี้แล้วฉันจะได้งานเมื่อไหร่ฉันจะได้ไม่ท้อนะระหว่างเนี้ย
จริงๆข้อเสียของมันคือการรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจในตัวเองหรอทำไมเราถึงต้องดูเพื่อหาคำตอบเฮ้ยบางอย่างเป็นเหตุเป็นผลน่ะ
ถ้าเราเชื่อมากเกินไปอะค่ะทุกอย่างมันก็จะไปผูกกับสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าดูแล้วเหมือนมีที่พึ่งทางใจอะค่ะ
ส่วนเรื่องแบบไปดูดวงอะพอได้รับคำตอบแล้วเราก็แนะนำนะว่าอย่าไปดูซ้ำๆแบบเยอะเลยเพราะว่ามันเปลืองเงินสมมติตอนนี้เรื่องความรักไม่ดีใช่ไหมอยากให้คนกลับมามองเห็นความจริงหรือว่ามาดูกับสถานการณ์จริงๆว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมามันเป็นเราหรือเปล่าวะที่อยากไปต่ออีกฝั่งหนึ่งอยากไปต่อจริงๆไหมมองให้เห็นความจริงตรงนั้นอะแล้วถ้าเราได้รับคำตอบอะเราเชื่อว่าพอคำตอบมันเคลียร์ปุ๊บอะ ใจเราเดินหน้าได้ละ